ครับตรงนี้เลยครับไหว้พระตรงนี้เลยครับโอ้โหแต่งตัวเท่มากเลย โอ้สาธุครับ ครับวันนี้มิก้าไปหาหมอฟันขอให้ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยดีนะครับเมียขาเมียไหว้พระยังคะ อ่ะตรงนี้ค่ะว่าอ่ะไหว้เลยค่ะไหว้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา โอเควันนี้น้องมีญ่ากับมิก้าจะไปหาหมอฟันขอให้หนูสองคนแข็งแรงฟันแข็งแรงมากๆทุกอย่างโอเคมากๆ Are you ready? Let's go ไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครจะเช็คฟันก่อน มีญ่าก่อนใช่ไหมคะ เช็ค อ๋อ อามิก้าก่อนนะคะ อ๋อ
มีก้าก่อนได้ไหม
<laughs> มิก้าก่อนเลย นั่งกับ daddy นะ เชิญ เหมือนนั่งในรถอะลูกไป อ้าว เหมือนที่หมามีบอกนะ คุณหมอขอดูฟันเราต้องอ้าปากกว้างๆใช่ไหม <laughs> ที่สุดเลยค่ะ
วันนี้พ่อแต่งตัวเหมือนเขา ดีคือโบตรงนั้นเอาไหม
เคลือบฟูออนไลน์
เอาไหนร็อก
คุณหมอเช็ดฟันให้หน่อย โอ้ยจีจีจีอีกนิดนึง อีกนิดนึง
I'm sorry I'm sorry
เอาจับมือ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้ว เพิ่ง5เองยังไม่10เลย
ถ้าเขาเห็นมีก้าแล้วเขาก็อย่างเงี้ยแต่ถ้าเขากอดแล้วเขาจบ
แล้วเขาก็รู้เรื่องอ่ะ เขาบอกว่าให้มิก้าไปก่อนเลย พี่
ขอหน่อยค่ะ ขอกระปุกวัสลีนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
คุณเริ่มเลยค่ะ คุณไม่ต้อง ใช่ เดี๋ยวคุณเอาไปเล่นของเขาไม่ดีลูก คนเนี้ย
เดี๋ยว
เอาแปรงสีฟันอันใหญ่ไปค่ะ
อุ้ย
<laughs> เลย ไม่ต้องร้องหรอก เช็ดฟันหน่อย
มีย่าต้องให้แปรงลูก
เสร็จแล้วเนี่ย จึงหนึ่ง
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะพี่ด้วย
เนี่ย มาทำฟันก็เพราะว่า
ว้าวว้าวว้าวก่อนว้าวว้าวก่อน
โอ้โห ดูทำท่า ดูทำท่า ไหนน้องเมก้าครับ ว้าวแคท
ขอบคุณคุณหมอครับมิก้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับมิก้าขอบคุณคุณหมอค่ะ
เมก้าก็มี ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะคุณ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับพี่ด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราเดินกันนะ ไป
จากที่คิดไว้แล้วก็คือมีญ่าร้องไห้ ร้องไห้เหมือนเดิม ไม่เป็นไรน้องมีญ่าค่ะไหนตอนแรกอะเราคุยกันไว้ว่าจะไม่ร้องไห้ไม่ใช่เหรอคะ เอ้ยจำไม่อ๋อมิก้าเหรอที่ร้องไห้ก้าครับเมื่อกี้นี้มิก้าร้องไห้หรือเปล่า เมื่อกี้นี้ใครร้องไห้คะ
บอกว่ามีญ่าต้อง2 ขวบต้องหยุดเริ่มหยุดจุบจุบแล้วนะหนูก็บอกว่า daddy ค่ะหนูอยากจะไปดัดฟันเพราะว่าฟันหนูเหยินอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
พูดเยอะจริงๆนะ
เฮีย
พูดเยอะจริงๆ
ไอ้ยคุณวันนี้คุณจะไปทำงานที่ไหนเนี่ยคลินิกเสริมความงามหรือคุณจะไปขายประกันก็ได้
มามีชื่อมาอะไร โอ้โหอ่ะ